สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย พร้อมเสิร์ฟข่าวบันเทิงถึงบ้านกันแล้ว จัดไปค่ะกับข่าวช่วงแรก
ในที่สุดละครวันนี้ที่รอคอยของผู้จัดธงชัยประสงค์สันติก็ได้ฤกษ์บวงสรวงหลังจากเลื่อนมาแล้ว เพราะคิวนางเอกไม่ว่าง หลังเสร็จสิ้นพิธีพี่ธงพร้อมด้วยคุณพลากรสมสุวรรณผู้บริหารวิกหมอชิด ได้ชี้แจงถึงกระแสข่าวที่แพนเค้กมีปัญหากับทางผู้จัด จนถึงขั้นจะขอเปลี่ยนตัวนางเอก
ก็ไม่มีก็วันนี้ก็ยืนยันได้นะทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ ที่เราวางแผนไว้นะครับ
ผมยืนยันว่าไม่ไม่มีนะครับไม่มีอย่างที่คุณพลากร ได้ได้เรียนให้ให้ทราบแล้วนะครับ จริงๆก็จะเป็นเรื่องแค่การสื่อสารเท่านั้นเอง แล้วก็ทุกคนก็เป็นมืออาชีพหมด ก็จะมีเรื่องของเวลาที่ต้องทำให้ลงตัวกัน ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ จริงๆไม่มีปัญหาตั้งแต่แรกแล้วครับผม
ในเรื่องของการทำงานมันก็ มีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ทุกอย่างโอเคค่ะ แล้วก็วันนี้บวงสรวงเรียบร้อย
และระยะหลังๆ เราก็จะเห็นภาพแอบแชะของสาวแพนเค้กกับหมวดหมีออกมาแบบถี่ยิบ เป็นการยืนยันว่าทั้งคู่เริ่มไปไหนมาไหนด้วยกันแบบไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอีกต่อไป โดยล่าสุดมีภาพหลุดของทั้งสองคนกำลังใส่บาตรร่วมกัน แต่พอถามสาวแพนว่าเป็นคนชวนหมวดหมีไปทำบุญด้วยใช่ไหม เจ้าตัวก็ยังคงคอนเซปต์การตอบมาเหมือนเดิมค่ะ
ต้องมีคนหยิบของออกมีตักบาตรอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องมีคนคอยประกบแล้วก็ตามท่านอะไรเงี้ยค่ะ เราเป็นผู้หญิงก็คงต้องอยู่ห่างออกมาหน่อย ใช่ค่ะ
แต่ว่าเห็นว่าเรากับหมวดหมีนี่ตักบาตรด้วยกันนะ จากในภาพ
ก็ช่วยกันช่วยกันค่ะคุณแม่น้องๆอะไรก็ไปกันทำบุญด้วยกันค่ะ
ช่วยกันเนาะ ทำบุญ เนาะ ใครชวนใครไปอะน้องแพนงานนี้ใครชวนใครไป
อะไรนะคะ ก็ช่วยกันช่วยกัน
ชวนชวนกัน
มีอะไรชวนชวนกันไป
ไม่รู้ว่าเป็นช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกสาวปูไปรยาเปล่า เพิ่งจะเจอมรสุมข่าวฉาว่าไปทำแท้งมาแมบแมบล่าสุดเจ้าตัวก็โดนสรรพากรเรียกเก็บภาษีย้อนหลังอีกเป็นเงินนับล้านบาทเลยทีเดียว
จริง ๆ แล้วปูเป็นคนเข้าไปหาเขาเองนะคะ ว่าเออมันมีภาษีที่ปูต้องเสียหรือเปล่า ช่วงที่ปูกลับมาแล้ว แล้วก็คุยกันเขาก็โอเคค่ะ ก็คือจริง ๆเขาก็ช่วยเหมือนกันค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะ
โดนไปเยอะไหม
อ๋อก็ประมาณที่เท่าได้ยินนะคะแต่บางครั้งมันก็ยากเหมือนกันเวลาบินไปบินมามัน มันเก็บไม่หมดอะคือมันจำไม่ได้แค่ปีที่แล้วบ้างปีก่อนบ้าง มันก็จำไม่ได้อะค่ะบางครั้งก็ยอมรับว่าเออเวลางานมันเยอะมันก็แอบงง แต่พอรู้ว่าเราต้องเสียก็คือเสียมันก็คือจบๆไปอะค่ะ
แบ่งจ่ายหรือผ่อนจ่ายเป็นงวดๆคะ
เสียทีเดียวค่ะ <chuckles>
ทีเดียวเลย
กลายเป็น Talk of the Town สนั่นวงการไปเลย เมื่อมีแฟนคลับออกมาแฉผ่านโลกไซเบอร์ว่า ถูกหนุ่มเจมส์ เรืองศักดิ์หลอกลวงด้วยการจัดมีตติ้งบังหน้า แต่แท้จริงแล้วเพื่อให้แฟนคลับไปฟังธุรกิจขายตรงที่เจ้าตัวทำอยู่ โดยเมื่อบ่ายวานนี้หนุ่มเจมส์ได้จัดแถลงข่าวขอโทษแฟนๆทันที พร้อมชี้แจงข้อเท็จจริงให้ฟัง
ผมอยากจะมา ขออภัย ความรู้สึกของน้องๆนะครับที่หรือว่าแฟนคลับผมที่ไม่สบายใจทุกคนผมขออภัยจากหัวใจ นะครับผมคิดไปเอง ว่า กิจกรรมสองกิจกรรมนี้ผมมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนแล้ว นะครับแต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะยังชัดเจนไม่เพียงพอก็เลยทำให้เกิดความไม่สบายใจของน้องๆหลายฝ่ายอาจจะเป็นความ รอบคอบน้อยไปนิดนึงของผมนะครับแล้วก็ก็คงเป็นประสบการณ์ให้ผมว่าถ้าผมมีการ เล่าถึงเรื่องธุรกิจครั้งต่อไปผมจะมีความชัดเจนยิ่งกว่านี้อาจจะแยกออกเป็นคนละวันหรืออะไรก็ตามทีนะฮะ
กลายเป็นข่าวใหญ่ช็อกวงการเมื่อตั๊กมยุราตัดสินใจอำลาหน้าที่พิธีกรรายการชิงร้อยชิงล้านที่ทำมานานกว่า ยี่สิบ ปี ส่วนเหตุผลของการลาออกต้องไปฟังจากปากเจ้าตัวค่ะ
รู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ทำอะไร ถ้าน้องๆดูดีๆจะรู้สึกว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรกับการที่ต้องไปยืนเป็นโลโก้อย่างเดียวมันไม่ใช่ พี่ยังมีไฟแล้วก็ไม่เกี่ยวกับสุขภาพคุณปัญญาเขาก็รักเราอะนะเขาก็ไม่มาบอกแล้วว่า เธอหยุดเถอะไม่จ้างแล้วเขาก็ทำไม่ได้หรอก พี่ก็เลยพิจารณาตัวเองว่าพี่เนี่ยรู้สึกว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรในรายการเท่าไหร่คุณปัญญา ตกใจพูดไม่ออกยังไม่ได้พูดอะไรกันเลยเพราะแกยืนแกงงทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงพี่ก็อยากจะให้น้องคนอื่นได้มาทำบ้าง เป็นใครก็ได้จะเป็นน้องจุ๋ยหรือใครก็ได้ถ้าพี่ตัดสินใจว่าพี่จะไปพี่ก็จะไปเลยนะคะแต่ภายใต้การคิดมาหนึ่งปีไม่มีใครไป
ในอนาคตสามารถร่วมงานกันได้อีกไหมคะพี่ตั๊ก
อืมไม่เป็นไรหรอกพี่ว่าพี่อยู่อย่างเงี้ยสบายแล้วแหละถ้าองค์กรไหนที่คิดว่าเอ้ยพี่ตั๊กยังมีแรงที่จะทำ พี่ไม่ได้ป่วยพี่ไม่ได้สุขภาพไม่ดี พี่มีไฟที่จะทำงานใครที่ต้องการจะจ้างคนที่มาตรงเวลากินอะไรก็ไม่วุ่นวายกลับบ้านก็เลิกแล้วก็กลับ ไม่มาเร่งพี่ทำรายการให้คนอื่นได้นะพี่ทำได้
และคนที่จะมาทำหน้าที่แทนหลายคนเล็งไปที่สาวจุ๋ยวรัทยา หลังเจ้าตัวเพิ่งจะเซ็นสัญญาไปกับบริษัท เวิร์กพอยต์ ไปหมาดๆ
ถ้าเกิดจุ๋ยได้รับหน้าที่นั้นจริงๆ มันเป็นงานหนักของจุ๋ยมากๆนะคะ แต่จุ๋ยก็ไม่แน่ใจว่าว่าว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่ แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับการที่จุ๋ยมาเซ็นสัญญาแล้วมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา มันคงเป็นเรื่องของความบังเอิญมากกว่า เนื่องจาก Workpoint เป็นบริษัทที่ไม่มีช่อง ไม่มีค่ายไม่มีอะไร ก็สามารถที่จะไปได้ทุกช่องไงดังนั้นจุ๋ยจะทำเอ่องานละครหรืออะไรก็ตามเนี่ยจุ๋ยเชื่อว่าผู้ใหญ่ให้ทำ
ช่วงหน้ายังมีข่าวของคนนี้คนนั้นมาให้อัปเดตอีก อดใจรอแป๊บๆนะคะ